สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน FC ช่อง CommunityMan วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมคลองเปรมประชากรอีกครั้ง ผมอยู่ที่ชุมชนประชารวมใจหนึ่ง หลังวัดเสมียนนารีครับ ที่นี่นะครับ เขาได้ทำการก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จ พร้อมเขาอยู่อาศัย ในคลองนั้นเขาก็ทำการ ลอกโคลนออกจากคลองครับ มาดูกันครับว่าวิธีการเขาจะทำยังไงครับ ชมภาพไปพร้อมๆกันกับผม เขาก็ใช้รถแมคโครนะครับลอยบนโป๊ะ ครับแล้วก็มีแพที่ ขน โคลนที่ลอกออกจากคลองเป็นแพเป็นโป๊ะเหมือนกัน โคลนลอกออกแล้วก็นำขึ้นรถ10 ล้อ ไปถมไปทิ้งยังจุดอื่นนะครับจุด การลอกคลองนี้ จะอยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร จะทำไปเรื่อยๆครับตลอดสายคลอง แต่นู่นเลยครับรังสิตจนเข้าไปถึงกรุงเทพชั้นใน บ้านแต่ละหลังนั้น ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ถนนหนทาง สัญจรริมคลอง สะดวกขึ้นสะอาดขึ้น สามารถสัญจรได้ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยาน ทั้งเรือ ก็สามารถสัญจรได้ในเส้นทางริมคลองเปรมประชากร รวมทั้งยังเป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมืองกรุงได้ต่อไป ในอนาคตอันไกลนี้ จะมีเส้นทางใช้สัญจรได้สะดวกขึ้น ว่าท่านจะใช้จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านก็สามารถ ใช้เส้นทางเลียบคลองตั้งแต่นู้นเลยครับ รังสิตจนเข้าถึงกรุงเทพชั้นในได้เลยนะครับ ในอนาคตอันไม่ไกล เราจะมีทางเชื่อมต่อเข้าสู่กรุงเทพชั้นใน โดยทางเรือครับ อย่าลืมไปเยี่ยมไปชมนะครับ มีทั้ง บ้านสวยๆงามๆมีทั้งถนนเส้นทาง พร้อมให้ท่านได้ไปเยี่ยมไปชม อย่าลืมนะครับทุกท่าน อย่าลืม ไปเยี่ยมชม ไปให้กำลังใจไปพักผ่อนได้ที่คลองเปรมประชากร เราท้าให้คุณ ไป หลายท่านคงอยากจะทราบว่าทำไมเขาถึงได้อยู่ที่บ้านริมคลองแบบนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้ ต่อไปจะพาไปที่ไหน โปรดติดตาม ห้ามพลาด ครั้งหน้า พาทุกท่านไปเยี่ยมไปชม ไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สบายดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ